ของพุทธศาสนิกชนไปต่อกันที่กิจกรรมของทางทหารบ้างนะคะกองพลทหารราบที่ หก ประกอบพิธีเททองหล่อปืนใหญ่โบราณเพื่อจะประดิษฐานที่อนุสาวรีย์สมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชค่ายสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกจังหวัดร้อยเอ็ด ที่มณฑลพิธีกองพันทหารปืนใหญ่ที่ ยี่สิบสาม ค่ายสุรธรรมพิทักษ์กองทัพภาคที่ สอง อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมาพลเอกเทพทัต พรหโมปกรณ์ อดีตรองผู้บัญชาการทหารบกเป็นประธานนำเหล่าข้าราชการทหารครอบครัวหน่วยขึ้นตรงของกองทัพภาคที่ สอง ผู้นำองค์กรภาครัฐและผู้แทนองค์กรภาคเอกชนร่วมประกอบพิธีเททองหล่อสร้างปืนใหญ่โบราณสองกระบอกประกอบด้วยปืนมารปะไลและปืนไหวอรนพหล่อด้วยทองเหลืองทำผิวสนิมสีเขียวซึ่งปืนใหญ่โบราณทั้งสองกระบอกนี้สามารถบรรจุดินปืนและมีกลไกจุดชนวนแบบโบราณยิงได้ในลักษณะเดียวกันกับพลุหรือดอกไม้เพลิงดำเนินการเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะถูกนำไปประดิษฐานด้านหน้าพระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชค่ายสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกบ้านโศกเชือกตำบลโพไซอำเภอศรีสมเด็จจังหวัดร้อยเอ็ด
พลตรี